โอเค วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่อง Pulpal Diagnosis ก็คือการวินิจฉัย เอ่อ Pulp Status นะครับ Pulp Status เนี่ย มันจะมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ เราก็ควรที่จะต้องเก็บคะแนนตัวนี้ให้ได้โดยเฉพาะในข้อสอบ เอ็น แอล สอง นะ Pulp Status แบบแรกก็คือ normal pulpal tissue normal pulpal tissue เนี่ย ก็คือเป็น pulp ที่ปกติไม่มีการติดเชื้อไม่มีการอักเสบใดๆของ pulp ก็คือ pulp อยู่ปกติ ก็คือคนไข้ก็ไม่ควรที่จะมีอาการใดๆ เวลา test ความมีชีวิตของ pulp vitality test ไม่ว่าจะเป็น cold test heat test หรือใช้ อี วี ที ก็ต้องตอบสนองปกติ ก็คือ pulp ก็คือยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ต่อมาคือ periapical test ก็คือการตรวจปลายราก ก็คือการเคาะคลำอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเป็น normal ก็จะไม่มีอาการอะไร radiographic finding ภาพเอ็กซเรย์ก็ก็ไม่ควรที่จะมีอะไร การรักษาก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเพาปกติ อันนี้ไม่มีอะไร ไม่ค่อยออกข้อสอบเท่าไหร่ แต่ก็เป็นไปได้ที่จะเป็น choice หลอก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ต่อมาคือ reversible pulpitis ก็คือการที่เพาอักเสบแบบที่ผันกลับได้ก็คือมันไม่ได้แบบติดเชื้อรุนแรงอาจจะโดนนิดๆหน่อยๆ อาจจะมีอาการปวดได้ หรืออาการเสียวๆได้นิดๆหน่อยๆ จากสิ่งกระตุ้น อันนี้คือ keyword เลย ก็คือมันมักจะไม่ใช่อาการปวดที่จู่ๆก็เกิดขึ้นเอง ก็คือ non spontaneous pain และมักจะเป็น pain ที่เกิดจากสิ่งกระตุ้น แล้วก็จะปวดแบบแป๊บเดียว ใช่ประมาณ สอง นาทีอะไรเงี้ย ข้อสอบก็ออกเหมือนกันนะถ้าปวดแป๊บเดียว ไม่เกิน สอง นาที ก็จะเป็น reversible pulpitis Pulp test ก็จะ response ปกติ periapical เคาะก็ไม่เจ็บ ไม่มีอะไรผิดปกติ Radiographic finding ก็ไม่มีอะไร Filling treatment ก็ ก็มักจะเอ่ออุดฟันเอาพวกแบบคอฟันสึกอะไรพวกนี้ก็จะใช้อุดฟันไม่จำเป็นต้องถึงขั้นทำ อาร์ ซี ที นะครับ ต่อมาก็คือการอักเสบของ pulp แบบที่ผันกลับไม่ได้ก็คือติดเชื้อรุนแรง ฟันแตก ทะลุโพรงประสาทฟันที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือ irreversible pulpitis จะมี สอง แบบคือ symptomatic กับ asymptomatic symptomatic เนี่ยจะมี สาม keyword หลักๆ pain ที่เป็น สาม อย่างหลักๆ ก็คือ spontaneous pain คือ pain ที่สามารถเกิดขึ้นเองได้โดยที่ไม่ต้องมีสิ่งกระตุ้น ไม่เหมือนกับ reversible pulpitis ที่อาการจะต้องมีสิ่งกระตุ้น สิ่งกระตุ้นเช่นอะไรบ้าง เช่น ของร้อนของเย็นของหวานของเปรี้ยว เป็นต้น spontaneous pain ละหนึ่ง สองก็คือ night pain อันนี้ก็สำคัญ keyword ของโจทย์ที่ให้มาก็คือปวดตอนกลางคืน ถ้าปวดตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ย เล็งไว้เลยว่าจะเป็น symptomatic irreversible pulpitis นะครับ lingering pain คือจะปวดนาน ปวดนานกว่า reversible severe pain คือปวดหนักนะ หลักๆก็คือ สาม อย่างนี้แหละ การ response ก็คือยังมีชีวิตอยู่นะ pulp ก็คือยังมีชีวิตอยู่ ในกลุ่มนี้ยังมีชีวิต periapical ก็อาจจะเคาะเจ็บหรือไม่เจ็บก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ periapical diag ไม่เกี่ยวกับ pulp radiographic finding จริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มี หลักๆก็ไม่ค่อยมีรอยโรคปลายราก อืม treatment ส่วนใหญ่ก็จะทำ อาร์ ซี ที ใช่ แต่ถ้าสมมติเก็บไม่ได้ก็จะถอน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนไข้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือ asymptomatic irreversible pulpitis ก็คือแบบไม่มีอาการใดๆ symptom ก็จะไม่มีอาการ แต่ยัง positive ต่อการตรวจ vitality test periapical ก็เหมือนกัน คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ pulp ก็คือจะเคาะเจ็บคลำเจ็บก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร ต่อมาคือภาพเอ็กซเรย์ภาพเอ็กซเรย์เนี่ยก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเหมือนกัน treatment ก็เหมือนกัน ก็คือ อาร์ ซี ที หรือถอน ก็คือสองอันนี้มันต่างกันหลักๆก็คือเรื่องอาการเนี่ยแหละ symptomatic ก็คือมีอาการ asymptomatic ก็คือไม่มีอาการ บางทีมันก็อาจจะ symptomatic มาก่อนหน้านี้คนไข้อาจจะเคยปวด แต่ปัจจุบันไม่ปวดแล้วก็เปลี่ยน diag เป็น asymptomatic ก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นคนไข้ปวดหรือเปล่านะครับ ต่อมาคือ pulp necrosis อันนี้ก็คือจะแตกต่างจากทั้งข้างบนทั้งหมด ก็คือจะไม่ response แล้วต่อสิ่งกระตุ้นใด ๆ ต่อการตรวจใด ๆ ก็คือจะ no response แน่นอนว่ามันก็ต้องไม่มีอาการ เพราะว่า pulp มันตายแล้ว ส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีอาการ เพราะมันตายเรียบร้อยแล้ว การตรวจ periapical คือปลายรากกับภาพ เอ็กซเรย์ก็ก็ขึ้นอยู่กับ periapical status treatment ก็เหมือนกันว่าทำ อาร์ ซี ที หรือ extraction pulp necrosis เนี่ย มันก็ pulp มันไม่มีชีวิตละ แต่บางทีเนี่ย ฟันที่มีหลายรากก็อาจจะมี partial pulp necrosis ก็คือบางรากยังมีชีวิต บางรากก็ยังไม่มีชีวิต อันนี้ก็เจอทางคลินิกค่อนข้างบ่อย โดยเฉพาะซี่ molar ที่มีหลายราก บางรากเชื้อโรคติดเชื้อไปแล้ว แต่ว่าอีกสองรากอาจจะยังแบบปกติอยู่ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำ อาร์ ซี ที ก็คือต้องทำทุกรากอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจบางทีก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะ ต่อมาก็คือ previously treated tooth ก็คือเคยทำ อาร์ ซี ที มาก่อนนะ อันนี้จะเคยทำ อาร์ ซี ที มาก่อน ก็ไม่มีการตอบสนองอะไรอยู่แล้ว ไม่มีอาการด้วย ทำ อาร์ ซี ที มาก่อน แต่ว่าอะไร แต่ว่า เอฟ อาร์ ซี เสร็จแล้ว previously treated tooth คือง่ายๆคือทำ อาร์ ซี ที แล้วเรียบร้อยเสร็จถึงขั้น เอฟ อาร์ ซี แต่ข้างบนนะมันโปะด้วย temp filling หรืออาจจะเป็น intermediate filling ที่เป็น composite ก็ได้ ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่หมอที่ทำเสร็จแต่ว่าคนไข้ไม่ได้ทำ post core crown ต่อ หรือจริงๆการ treatment ก็คือ post core crown นั่นแหละ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันก็ไม่จำเป็นว่าฟันที่ทำ endo จะต้องทำ post core crown บางที่อาจจะแค่ทำปัก post อย่างเดียวก่อ core ขึ้นมาก็เสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องทำ crown เช่นฟันหน้าที่เปิด access แบบ ideal access ต่อมาคือ previously initiated therapy อันนี้อาการก็จะขึ้นอยู่กับ periapical เลยนะ การ test อี พี ที ก็จะไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว สิ่งที่แตกต่างกัน initiated ก็คือเริ่มต้น ก็คือเพิ่งแบบเปิด โอ ซี ไปอ่ะ อืม คือง่ายๆก็คือว่ามัน เอฟ อาร์ ซี ไม่เสร็จ จะทำถึงขั้นไหนก็แล้วแต่ โอ ซี แอล ที เอ็ม ไอ ที เอ็ม ซี คือง่ายๆคือมัน met เอาไว้อ่ะ อืม มัน met เอาไว้ก็ ก็ต้องทำ อาร์ ซี ที ต่อให้เสร็จ หรือบางทีมันก็อาจจะเก็บไว้ไม่ได้ ก็เป็นไปได้ อืม ก็อาจจะ extract ไปเลย เป็นต้น อ่ะ อันนี้ก็คือฝั่งที่เป็น pulp status ของ pulp โดยหลักๆก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือข้างบน normal pulp tissue reversible pulpitis irreversible pulpitis ทั้งสองแบบ แล้วก็แบบที่ไม่ response ก็คือไม่มีชีวิต ก็คือจะมี pulp necrosis previously treated แล้วก็ previously initiated therapy โอเค แต่ก่อนเนี่ย เอ เอ อี จะกำหนดให้มีคำว่า endodontically treated tooth แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะ ต่อมา periapical diagnosis ก็คือการวินิจฉัยปลายราก การวินิจฉัยปลายรากเนี่ย ก็หลักๆก็คือเราก็ต้อง diag คู่กับ pulp ปกติก็คือเราจะต้องมี pulpal diag กับ periapical diag ซึ่ง periapical diag ก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกัน อันแรกก็คือจะเป็น normal apical tissue ก็คือปลายรากไม่มีอะไร ปกติมาก ไม่มีอาการ response ต่อ pulp test จริง ๆ pulp test มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับอันนี้ periapical test ก็คือเคาะคลำพวก palpation percussion ก็ไม่มีอะไร radiographic finding ก็ไม่มีอะไร ไม่มีรอยโรคปลายรากอะไร treatment ก็ไม่ต้องทำอะไร อันแรกที่สำคัญ อันนี้ก็ออกบ่อย symptomatic apical periodontitis อาการเนี่ย ก็มักจะเป็นอาการเจ็บแบบ sharp pain เจ็บแบบจี๊ดนะ หรือว่าเคี้ยวเจ็บ อันนี้ก็สำคัญมาก sharp pain กับการ pain on mastication คือเคี้ยวเจ็บ pulp test ก็ขึ้นอยู่กับ status pulp ไม่เกี่ยวอะไร periapical test ก็เคาะเจ็บคลำเจ็บได้ ก็คือเราก็ใช้ปลายด้าม mouth mirror เคาะ ถ้าเจ็บก็คือ diag ไปอันนี้เลย Radiographic finding จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีไม่มีรอยโรคปลายราก Treatment อันนี้ก็อาจจะเกิดจากการที่สบสูงได้นะ เอ เอส เอ พี เนี่ย มีโอกาสที่เกิดจากการที่สบสูงก็คือ occlusal adjustment ก็คือกรอให้มันสบเบาลง มันก็อาจจะหายไปได้ เพราะว่าอาการเคาะเจ็บเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากพอสบสูง แล้วก็คือทำให้ พี ดี แอล ข้างล่างมันอักเสบ แล้วก็ลองกรอแก้ดูก่อน หรือถ้าถ้าสมมติว่าเพามันติดเชื้อจริงๆ ก็ต้องทำ อาร์ ซี ที หรือไม่บางทีก็อาจจะเก็บไม่ได้ คนไข้ก็อาจจะไม่ได้มีงบทำ อาร์ ซี ที ก็ถอนไป อันก็เป็นทางเลือกเป็น treatment option ต่อมาคือ asymptomatic apical periodontitis ก็คือเคาะไม่เจ็บหรือเจ็บเล็กน้อย อะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วอาการก็จะเป็น dull throbbing pain คือปวดตื้อๆ ก็คือปวดตื้อๆเบาๆ ไม่ได้หนัก ไม่ได้ sharp ไม่ได้ sharp shooting แบบนี้นะ มันก็จะแบบ slight intensity ก็คือความเข้มความแบบเจ็บมันน้อยมากเลย หรือว่าถึงขั้นไม่มีเลย ส่วนใหญ่แล้วก็จะ no response ต่อ pulp test periapical ก็เคาะกับคลำก็เจ็บนิดนึง หรือไม่เจ็บเลยก็ได้ เป็น mild pain หรือ non ไม่มี pain เลย ส่วนใหญ่ก็จะมีรอยโรคปลายราก เพราะว่าถ้าไม่มีรอยโรคปลายรากเนี่ย บางทีเราก็แยกยากว่าแบบ เออมันอาจจะเป็น normal ก็ได้เนาะอืม เพราะว่าบางทีอีการตรวจ อี พี ที บางทีมันก็ false negative ก็มี บางทีมันก็แบบมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้มัน negative แต่จริงๆแล้วมันยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะ diag กันเนี่ยก็ควรที่จะต้องดูให้ดีว่ามีรอยโรคหรือเปล่า ถ้ามีรอยโรคไงก็ต้องทำ อาร์ ซี ที อยู่แล้วเนาะ treatment คือ อาร์ ซี ที หรือถอนเหมือนกัน ต่อมาคือ acute apical abscess อันนี้ออกบ่อยมากเหมือนกัน keyword ก็คือบวม เอ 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 เนี่ย keyword คือบวม significant swelling or with or without pain จะมี pain หรือไม่ไม่สำคัญ keyword คือต้องบวมนะ อันนี้ออกข้อสอบบ่อยมาก Pulp test ก็มักจะไม่มีอยู่แล้ว มันส่วนใหญ่มันจะแบบตายแล้วมันเป็นหนองแล้ว periapical ก็มักจะเคาะเจ็บ radiographic finding ก็มักจะมีเหมือนกัน มักจะมีรอยโรคปลายราก วิธีรักษาก็จะ incision and drain ไอ แอนด์ ดี นะ แล้วก็ อาร์ ซี ที ต่อเหมือนเปิดทางออกหนอง ให้หนองมันออกมา แล้วจากนั้นก็ค่อยรักษาราก หรือว่าถ้าเก็บไม่ได้ก็ถอนไป อันนี้ก็ออกบ่อย อันนี้ออกบ่อยเหมือนกัน chronic apical abscess คนจะชอบสับสน acute กับ chronic จริงๆมันง่ายมาก chronic ก็คือมันเรื้อรังละ มันก็จะกลายเป็น sinus tract อันเนี้ยยังไม่ถึงขั้นเป็น sinus tract แต่มีหนอง มีหนอง มีหนองออกมา มีแบบบวมๆเฉยๆ แต่ยังไม่มีรูเปิด อันนี้จะมีแบบมักจะไม่เจ็บแหละ แต่ว่าจะมี sinus tract ถ้าโจทย์ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามาจากซี่ไหน ก็คือต้องดูเอ็กซเรย์ แล้วก็ก็คือเอ็กซเรย์ก่อนว่าดูว่ารอยโรคปลายรากมันอยู่รากไหน แต่ถ้าบางทีมันซ้อนทับกันอ่ะ ก็เคยมีเหมือนกันที่แบบก็อาจจะต้องใช้gutta percha tracing ด้วย main cone เบอร์ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ สอดเข้าไปในรูหนอง sinus tract แล้วก็เอ็กซเรย์ดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้gutta percha นั้นมันไปจิ้มที่ตรงไหน ฟันซี่ไหนนะ Pulp test ส่วนใหญ่ก็จะไม่ response periapical test ไอ้ ซี เอ เอ เนี่ย ก็มักจะไม่ไม่เจ็บแล้วเพราะมันเรื้อรังละ อันนี้ก็อาจจะไม่ไม่ค่อยเจอ radiolucent lesion แต่มันก็ไม่แน่ไง อืม ก็ไม่ได้อยากจะให้ซีเรียสมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่โจทย์มันจะค่อนข้างเคลียร์ ไม่ได้ มักจะไม่ค่อยให้ตัดสินด้วยตรงนี้เท่าไหร่ อืม keyword หลักๆ ก็คือให้ดูตรงนี้แหละ periapical test treatment ของ ซี เอ เอ ก็คือเหมือนกับ เอ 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 แหละ ก็คือเจาะระบายหนองแล้วก็ อาร์ ซี ที หรือถอนไป อันนี้พิเศษนิดนึง condensing osteitis ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี pain หรือไม่มี pain ไม่ก็ได้ไม่ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยฟฟันมักจะตาย condensing osteitis นะ periapical test depend on case ใช่ก็คือแล้วแต่ว่ามันจะขอเจ็บไม่เจ็บก็ได้ อันเนี้ยมันจะตรงข้ามกับรอยโรคปลายรากเป็นจากปกติรอยโรคปลายรากจะเป็นเงาดำมันจะเป็นเงาขาวแทน มันแบบมันจะเกิดการที่ a trabecular bone มัน dense ขึ้นมา มันก็จะเห็นเป็นแบบเงาขาวแทนเงาดำ treatment ก็คือรักษารากหรือถอนไป อืม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่า